วันนี้ได้เวลาที่คุณสามีจะพาไปซื้อของในห้างแล้ว มามามาอ่ะเปิดประตูเข้าไป นี่ เป็นไง เป็นไง เป็นไงเจ้าของบ้านจะพาทัวร์ อันดับแรกจะพาไปมุมกีฬาหน้าหนาว
Ice hockey.
ไอซ์ฮอกกี้
When you play.
อันนี้
You go ice.
อ๋อ อันนี้ก็สำหรับไอซ์ฮอกกี้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้รูปทรงเหมือนอ่างอาบน้ำเด็ก เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ใช่ เวลาที่หิมะลง เด็กๆก็จะนั่งอยู่บนนี้ แล้วก็สไลด์จากข้างบนลงล่าง เอามาดูต่อ มาดูต่อ อันนี้คืออุปกรณ์ในการเล่นสกี นี่มันจะเป็นอย่างนี้เล็กๆนะ แล้วก็เอาเท้าเหยียบลงไปแบบนี้นะ แบบนี้นะ มาต่อกันที่มุมอาหารหลากหลายสายพันธุ์ของมันเทศ ตื่นตาตื่นใจจังเลย ว้าว มะเขือเทศ นี่คือราคา ตามป้ายเขาจะมีราคาพร้อมกับมีเลขกำกับไว้ ที่นี่เขาจะไม่มีพนักงาน ลูกค้าจะต้องช่วยเหลือตัวเอง เราจะจำตัวเลขเอาไว้แล้วไปที่เครื่องชั่ง วางของที่เราจะซื้อบนเครื่องชั่งไปที่เลขนั้น Number
13.
หมายเลข 13มันจะออกมา นี่มันจะออกมาจากตรงนี้เลย ไม่ต้องมีสติกเกอร์ไว้บนสินค้าเป็นอันเรียบร้อย นี่เจ้าของบ้านสาธิตให้ดูเหมือนกัน อันนี้ก็ชั่งมะเขือเทศละออกมาแบบนี้นะ แล้วก็แปะไปอย่างนี้ อันเรียบร้อย แล้วก็มาที่เครื่องทางออก เลือกแบบจ่ายบัตร สแกนสินค้าที่เรามีทั้งหมด เสร็จหมดแล้วกดจ่ายตังค์แล้วก็เอาบัตรไปแตะ เครื่องก็จะหักตังค์พร้อมออกบิลให้เป็นอันเรียบร้อย